รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD 30 ร่วมกับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมชลประทาน เสนอ สวัสดีครับ เรามาต้อนรับความสดใสกับเช้าวันใหม่ ด้วยอนูความรู้ที่น่าสนใจมากมาย กับรายการสานพลังน้ำ RID One for All สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนกันตอนนี้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วทุกเช้าวันศุกร์กับรายการสานพลังน้ำ RID One for All สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้านหลังของผมนี่เลยครับนี่ สับปะรดวันนี้เป็นสับปะรดแน่นอนนะครับ สับปะรดของจังหวัดประจวบเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับเพราะว่า จังหวัดประจวบเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งผลิตและแปรรูปสับปะรดมากที่สุดในประเทศไทย และประเทศไทยก็เป็นแหล่งส่งออกสับปะรดมากที่สุดของโลก เท่ากับได้รับขนานนามเลยนะครับว่าประจวบนี่คือเมืองสับปะรดโลกนั่นเอง วันนี้ผมนัดพบกับพี่รุ่งเรืองนะครับเป็นกลุ่มเกษตรกรนี่เลยครับแปลงใหญ่สับปะรด นะครับแปลงใหญ่ก็เป็นหนึ่งในนโยบายของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในเรื่องของการสนับสนุนเกษตรกรให้รวมตัวกันเพื่อทำการเกษตรให้มีจำนวนและให้มีปริมาณที่มากเพียงพอในการลงทุนและก็การจำหน่ายนั่นเอง วันนี้พี่รุ่งเรืองมีสับปะรดสายพันธุ์อะไรการเพาะเลี้ยงอย่างไรดูแลยังไงเก็บยังไงส่งยังไงขายยังไงได้กำไรยังไงเดี๋ยวเราไปพบกันครับ สวัสดีครับพี่รุ่งเรือง เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหนี่ตัวจริงอันนี้ป้ายนี่ตัวจริง <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้พี่รุ่งเรืองไร้รักษาใช่ไหมครับเป็นเจ้าของสวนที่นี่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ที่นี่ก็คือหนึ่งในกลุ่มของเกษตรแปลงใหญ่สักครู่นี้ผมได้ คุยกับทางท่านผู้ชมทางบ้านก็คือประจวบของเราเนี่ยเป็นเมืองสับปะรดส่งออกสับปะรดเยอะที่สุดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับทีนี้ข้อมูลของเกี่ยวกับเรื่องของสับปะรดเนี่ยวันนี้ผมอยากให้ทางพี่รุ่งเรืองเนี่ยพูดให้เราฟังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกสายพันธุ์อะไรต่างๆจะได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ผมอยากให้พี่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของปฏิทินนี่ครับก็คือรอบการปลูกสับปะรดให้ทางผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เข้าใจ
สับปะรดส่วนใหญ่จะเป็นสับปะรดเข้าโรงงาน
ครับจะเป็นสับปะรดเข้าโรงงาน
แต่ว่าสับปะรดผลสดเนี่ยคือจังหวัดประจวบ ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยหันมาปลูกสับปะรดผลสด พันธุ์MD2 หรือสยามโกของจังหวัดประจวบอะครับ
ก็นี่เองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงต้องส่งเสริมพันธุ์ MD2 ด้วยครับพี่
เนื่องจากว่าจังหวัดประจวบเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเวลาสับปะรดล้นตลาดเวลาปลูกกันเยอะๆเนี่ย
ครับก็คือเข้าโรงงานได้ไม่หมดพันธุ์
จะ เวลา ลูกก็เยอะเนี่ย เข้าโรงงานไม่หมดก็นโยบายของจังหวัดก็คือพยายามจะทำ ส่งเสริมให้กับเกษตรกรเนี่ย ได้ปลูกสับปะรดผลสดเพื่อจะดึงพื้นที่ส่วนหนึ่ง ออกมาจากสับปะรดโรงงานนะครับ
อ๋อครับก็เลย
ก็เลยมาส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกสับปะรดผลสดจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ได้แต่ว่าที่จังหวัดส่งเสริมเลยจะเป็นตัวสยามโกเลยครับการเตรียมดินนะครับ
ครับ
เราก็จะปั่นต้นทิ้งไว้แห้งแล้วก็ทิ้งไว้ 3-4 เดือนเนี่ยแล้วก็ไถกลบไว้แล้วก็ไถแปรแล้วก็ยกล่องเตรียมหน่อปลูกหน่อเราก็แยกเป็น3ไซส์ก็คือเล็กกลางใหญ่แล้วเราก็เติมอินทรีย์เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปไร่ละตันสำหรับผลสดนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็ระยะปลูกเนี่ยจะ30ระยะต้น30แล้วก็ระยะร่องคู่ 40ครับร่องเดินจะ80 เซน
ก็คือ30เซน ก็คือ 1 ฟุต1ฟุต1ฟุตประมาณนี้ครับ
ใช่ครับครับ ใส่ครั้งปุ๋ยครั้งที่1เนี่ยเราจะใช้ผลสดเนี่ยเราจะใช้สูตร15ใส่เลย
โอ้ใส่15 15 15 เลยเหรอฮะ
ต้นละ 10 กรัม ใช่
ครับ
ต้นละ10กรัมเดือนเราก็จะฉีดปุ๋ยทางใบให้สลับ
ครับ
โดยใช้ยูเรียเนี่ยที่30กิโล
ครับ
แล้วก็เหล็กเนี่ย3โล7และสังกะสีเนี่ย5ขีดและ0060เนี่ยโพแทสเซียม โพแทสเซียมเนี่ย5กิโล
ครับ
แล้วเราจะเติม24 62เข้าไป1กิโลเพื่อไม่ให้ปุ๋ย เหล็กเนี่ยเป็นสนิม
โอ้แล้วก็มาลำดับต่อไปบังคับผล
ลำดับต่อไปเราหลังจากเราฉีดปุ๋ย ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะไว้ทิ้งอีก1เดือนก็คือเดือนที่8เนี่ย เราจะเริ่มบังคับผลด้วยอีทิฟอน
หลังจากนั้นล่ะครับพี่พอออกลูกแล้ว
หลังจากเราบังคับดอกเนี่ยเมื่อดอกโผล่ดอกแดงแล้วเนี่ย
ครับ
คือ45วันเนี่ยแต่ช่วงเนี้ยถ้าเราทำผลสดโรงงานเขามักจะฉีดปุ๋ยกันตอนที่45วัน
ครับ
แต่ผลสดเนี่ยเราจะไม่ฉีดตอน45วันเราจะไปฉีดที่2เดือนครึ่ง
ครับ
คือหลังจากดอกบานแล้วเนี่ยดอกบานสุดแล้ว
ครับ เอาเป็นดอกแบบนี้บานหมดแล้วครับ
ครับ เราก็จะไปฉีดด้วยปุ๋ย72 34เอาปุ๋ยตัวท้ายสูง
เพื่อจะเร่ง
เข้ามาคุมไนโตรเจน
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับเพื่อคุมรสชาติ
ครับ
ถ้าเป็นผลสดเนี่ยถ้าเป็นตาดสีทองเนี่ย
ครับ
ก็จะ4เดือนกับ20วันสุก พร้อมที่เราจะตัดได้
นี่ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปเดินดูสวนกันมาเรียบร้อยแล้วก็มาถึง เจ้าตัวนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยคือการแปรรูปสับปะรดใช่ไหมครับของพี่รุ่งเรืองตอนนี้เราแปรรูปเป็นสินค้าอะไรบ้างแล้วครับ
ครับ ตอนนี้เราที่เราเอามาแปรเนี่ยคือตัวเนี้ยเป็นน้ำสับปะรดพร้อมดื่ม
พร้อมดื่ม
100%ครับไม่มี
เขย่าแล้วนะครับเนี่ยเขย่าแล้วนะครับ
เจือปนอะไรเลยตัวนี้เราทำมาจากตัวสยามโกจังหวัดประจวบครับ
ครับ อ๋อตัวที่พี่บอกว่าเป็นตัวที่นิยมปลูกมากใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีสับปะรดกวน
ใช่ครับ มีสับปะรดกวนแต่สับปะรดกวนเนี่ยเราจะมิกระหว่างสับปะรดฉีกตากับ สับปะรดสยามโก
เพราะอะไรครับพี่
เนื่องจากตัว สยามโกเนี่ยเป็นสับปะรดเนื้อแน่น เราเอาสับปะรด ที่เนื้อห่างเอามา mix แล้วเนื้อมันจะเป็นใยครับ
อ๋อเพราะ เราต้องการเนื้อออกมาให้มันมีลักษณะแบบนี้
ใช่ต้องเป็นเส้นใยนิดนึงครับ
ส่วนอันนี้ก็คือใช้สายพันธุ์เดียว
ใช้สายพันธุ์เดียวครับตัว
อันนี้ก็นี่ไงมีกล่องจำหน่ายแบบนี้เลยตอนนี้เราจำหน่ายยังไงบ้างครับพี่สินค้าแบบนี้
NU2 สยามโก ใช่ ถ้าส่งเป็นกล่องเนี่ยเราขายอยู่ที่กล่องละ420
มีกี่ขวดครับเนี่ย
โหลหนึ่งครับ
โอ้โหถือว่าขายได้ราคามาก
แต่ถ้า ขายปลีกเนี่ยขวดละ40 บาท
เนี่ยฮะ
ครับ
โอ้โหถือว่าได้ราคาเลยนะครับพี่ผมไม่เกรงใจเลยนะเขย่าหลายทีแล้วเนี่ยเปิดเลย
ครับ ครับ
ก่อนอื่นนะครับ มันเป็นสับปะรดนะครับไม่ใช่แอปเปิล
ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมครับครับ
หอมมากเลย
ครับ
ชิมเลยนะครับพี่
ได้ครับ
หวาน
ครับเพราะว่าสับปะรด สายพันธุ์เนี้ยยิ่งแล้งยิ่งหวาน
หวานมากท่านผู้ชมมัน เอาเป็นว่า มันไม่เหมือนสับปะรดแบบทั่วไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เราปรุงแต่งอะไรป่ะครับ
ไม่ปรุงแต่งครับเป็นคั้นออกมาจากลูกแล้วก็ sterilize เลย
เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากผมเองก็ไม่เคยกินสับปะรดหวานแบบนี้เลยนะ
ครับ
แล้วมันพร้อมดื่มแล้วมันที่สำคัญคือมันไม่แสบปาก
ใช่ครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันหวานจากธรรมชาติ
ใช่เพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาก็คือมันจะมีสับปะรดที่กินแล้วอ่ะเราจะไม่แสบปาก
ครับเนื่องจากสับปะรดที่แสบปากนะคือคนเกษตรกรมักจะเติมไนโตรเจนเข้าไปตอนมีลูก
อ๋อ
แต่ของเราเนี่ยจะคุมไนโตรเจนไม่ให้ไนโตรเจนทำงาน
ครับ
สับปะรดก็เลยไม่กัดลิ้นครับ
มันไม่กัดลิ้นไม่แสบปากไม่อะไร
ครับ
นี่เด็กๆเด็กๆดื่มได้เลยนะเนี่ยเด็กๆลูกเด็กเด็กแดงเนี่ยเอาไปดื่มได้เลยส่วนตัวนี้ก็คือเอามาผสมแล้วก็ทำเป็นสับปะรดกวนด้วย
ได้ครับ ใช่ครับ
น้ำลายยังไหลไม่หยุดเลยครับเนี่ย เท่ากับว่าสับปะรดกวนนี่ก็คือกินแล้วก็คือจะไม่แสบปากด้วย
ใช่ครับเพราะว่า
เนื้อแน่นมาก
เราทำก็ทำ ดึงให้จุดต่างเลยเราไม่ได้ใช้สับปะรดโรงงานมากวนของเราจะเป็นสับปะรดผลสด 100%มากวนครับ
เนี่ย สับปะรดกวนของฝากอำเภอหัวหิน
ครับ
นี่เขียนว่ากะทิ
ใช่ครับ
มีแบบกะทิกับไม่กะทิเหรอครับพี่
จะกวนกะทิและไม่กะทิคนเพชรจะชอบกะทิแต่คนกรุงเทพจะชอบไม่กะทิ
ครับ อ๋อ อ๋อเหรอครับอันนี้หนึ่งกระปุกเนี่ยเอามีหูหิ้วด้วยนะครับอย่างนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ครับ ครับ 3.34ครับก็คือ3 กล่องกิโลหนึ่งครับ
3.34 3 กล่องกิโลหนึ่งแล้วขายยังไงครับอย่างนี้
ครับ กล่องละ50 บาทครับ
กล่อง50 บาท
จริงๆเป็นสับปะรด สุกพร้อมทานเลยเพราะว่าเราทำสับปะรดผลสดแล้วที่เหลือจาก ตกไซส์อะไรเงี้ยเราก็จะมาแปรรูป
อ๋อว่าเราคัดไซส์ก็ส่งตามโรงแรมตามภัตตาคารเป็นไซส์ใหญ่ไปไซส์เล็กเราก็สามารถเอามาแปรรูปได้มูลค่าก็คือ3กระปุก
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็หลายตังค์กระปุกละ50 บาท
ฉับก็กิโลก็150 บาทครับ
กิโลละ150
ครับ
แพงกว่าเป็นผลสดอีก
ครับแล้วตัวนี้เก็บไว้ได้นานนะเก็บไว้ได้5
ใช่ไหมครับ
ถึง 6 เดือน
นี่แหละฮะ
ครับพอสับปะรดมีปัญหาเนี่ยใช่ครับ
อยู่อย่างนี้เฉยๆอย่างนี้เลย พอสับปะรดช่วงที่ไม่มีสับปะรดออกมาเราก็เอาตัวนี้ออกมาจำหน่ายได้ด้วย
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นสินค้า ของดังนะครับของดีของอำเภอหัวหินนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับ
ผมมาถึงแล้วครับ พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับโอ้โหครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ
วันนี้มาบุกถึงนี่เลยครับขออนุญาตนะครับตรงกลางเลยครับ
ครับ เชิญครับ
ครับพี่วันนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่14ครับอยากให้ท่านผู้อำนวยการแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนรเศรษฐ์สองทอง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 14 ครับ
ครับแน่นอนครับตามสไตล์ของรายการเราครับ ท่านผู้อำนวยการมีชื่อเล่นว่าอะไรดีครับ
ชินครับ
พี่ฉินนะครับเราก็ต้องขออนุญาตเรียกพี่ฉินนะครับวันนี้ก็นัดกับพี่ฉินที่นี่ก็คือที่เขื่อนปรานบุรี
ครับ ปราณบุรี ครับ
นะครับเขื่อนปราณบุรีนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับพี่ครับ
เขื่อนปราณบุรีนะครับ เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2510 นะครับ
ครับ
แล้วเสร็จเมื่อปี 2525นะครับ
ครับ
มีความจุ เก็บกักน้ำอยู่ที่ 391 ล้าน
ครับ
นะครับ ก็มีพื้นที่การเกษตรซึ่ง เขื่อนปราณดูแลอยู่ 210,000 กว่าไร่นะครับ
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ครับครับผม
ครับน้ำจากของเขื่อนปราณบุรีนี่ก็คือเราแจกจ่ายบริหารให้กับ เกษตรกรหรือว่าผู้ใช้น้ำ ครบทั้งจังหวัดเลยป่ะครับทั้งจังหวัดประจวบเลยป่ะครับหรือว่าเฉพาะตรงเขตหัวหินหรือว่ายังไงครับ
ก็พื้นที่รับประโยชน์นะครับของเขื่อนปราณบุรีเนี่ย หลักๆก็คืออยู่ใน5อำเภอของจังหวัดประจวบนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีอำเภอหัวหิน
ครับ
อำเภอปราณบุรี ห้วยยอด300 ยอด
ครับ
กุยบุรีนะครับแล้วก็อำเภอเมืองบางส่วนนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของกิจกรรมการใช้น้ำ
ครับ
ของเขื่อนปราณบุรีเนี่ย เราก็จะใช้เพื่อการ อุปโภคบริโภคนะครับ ปีหนึ่งประมาณสัก 60 ล้านลูกบาศก์เมตร
โอ้โหก็ถือว่าใช้เยอะเลยนะครับ
นะครับ ใช้เยอะครับ
ครับ
ก็หลักๆก็อยู่ที่ เขตเทศบาล
ครับ
หัวหินนะครับ
ครับ
แล้วก็เขตเทศบาลปราณบุรี กับพื้นที่บางส่วนของ300 ยอดของกุยบุรี แล้วก็อำเภอเมืองนะครับ
ค่ะครับในส่วนของพื้นที่ความรับผิดชอบของทางสำนักงานชลประทานที่14เนี่ยครับพี่เรามี สินค้าหรือว่าเรามีการทำกสิกรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยนะครับ ก็เรามีพื้นที่ปลูกข้าว
ครับ
นะครับ อยู่ที่เพชรบุรี
ครับ
สัก 400,000 กว่าไร่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีที่ประจวบ
ครับ
ก็อีก ทั้งหมดก็คือ 200,000 กว่าไร่มีข้าวอยู่บางส่วนนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่พูดถึงเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของสับปะรด
สับปะรดผมไปมาแล้วครับเมื่อกี้นี่เอง
อ่า ครับ
เบรกก่อนหน้านี้ผมไปมาแล้วครับ
ครับ
โอ้โฮลูกใหญ่มากเลยอะเขาสงสัยเขาจะได้น้ำจากกรมชลดี
ครับ
<chuckles> ใช่ไหมครับลูกใหญ่หวานอร่อยมากเลยครับ
ครับ
คราวนี้สอบถามพี่ฉินอีกนิดหนึ่งว่าสำนักงานชลประทานที่14ของเราเนี่ยครับเราดูแลรับผิดชอบเนี่ยกี่จังหวัดครับพี่ประจวบนี่แน่นอนอยู่แล้วแล้วมีจังหวัดอื่นอีกไหมครับพี่ข้างเคียง
ครับ ก็ทั้งหมด4จังหวัด
ครับ4จังหวัดครับ
นะครับก็มีเพชรบุรี
อ๋อมีเพชรบุรีด้วยครับ
มีประจวบที่เราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีชุมพรกับระนอง
ครับครับ ครับ อ๋อมีชุมพรแล้วก็มีระนองด้วย
ครับผม
แสดงว่าใน4จังหวัดนี้เราก็มีโครงการต่างๆอยู่มากมายเลยสิครับทราบมาว่ามีโครงการพระราชดำริอยู่เยอะด้วย
ครับ
ครับตอนนี้เรามีโครงการอะไรอยู่คร่าวๆก็ได้ครับพี่ในทั้ง4จังหวัดนี้เรามีอยู่ประมาณอะไรบ้างครับ
ก็ ถ้าเป็นแหล่งเก็บกักน้ำเดิมนะครับ
ครับ
ที่เป็นพระดำริที่สำคัญเลย
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการ พระดำริแห่งแรกนะครับ
ครับ ครับ
ที่กรมชลประทานได้ดำเนินการ
ครับ
ก็คือโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่า
เขาเต่า
อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็น อ่างเก็บน้ำพระดำริของในหลวงรัชกาลที่9 นะครับดำเนินการมาตั้งแต่ปี
ครับ
2506 นะครับ
โอ้โฮนานมากแล้วครับ
ตั้งอยู่ที่บ้านเขาเต่า
ครับ
ตำบล หนองแกนะครับอำเภอหัวหิน
ครับ ครับ
เป็นโครงการซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับ 60,000 บาท
ครับ ครับ โอ้โฮเริ่มต้นจาก60,000 บาท
ใช่ครับ
สุดยอดเลยครับ
ก็ยังใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับผ่านไปเกือบจะ60 ปีแล้ว
ครับนอกจากจังหวัดประจวบของเราแล้วนะครับพี่ฉินครับ
ครับ
เราในเขตความรับผิดชอบของเราเนี่ยเรามี4จังหวัดถูกไหมครับ
ครับ
ก็จะมีจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็จังหวัดชุมพรแล้วก็จังหวัดระนอง
ครับ
ใช่ไหมครับก็มีโครงการต่างๆมากมายตามที่เมื่อกี้พี่ฉินได้พูดให้เราฟังไปแล้วคราวนี้ในส่วนของรายละเอียดของแต่ละโครงการแต่ละจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ๆเขาแต่ละท่านเนี่ย ได้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแบบย่นย่อดีไหมครับ
ได้ดีครับ
ครับ
อ่างเก็บน้ำปราณบุรีนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของจังหวัดประจวบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับเรื่องของการเกษตรนะครับซึ่งของเราเนี่ยจะมีพื้นที่การเกษตร 212,000 ไร่นะครับโดยมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่มะม่วงนะครับมะพร้าวต้นปาล์มนะครับว่านหางจระเข้ รวมกระทั่ง สับปะรดนะครับ ซึ่งมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจแล้วก็เป็นสินค้าที่เราส่งออก ไปต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการอุปโภคบริโภคเนี่ยก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญ ให้กับประปาของเทศบาลหัวหินนะครับ 95% ของเทศบาลหัวหินเนี่ยใช้น้ำจากเขื่อนปราณบุรีนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยเราก็ส่งน้ำไป support ให้กับ อ่างเก็บน้ำเขาเต่าซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำพระราชดำริแห่งแรกของหัวหิน
ซึ่งในจังหวัดเพชรบุรีนั้นก็จะมีแหล่งน้ำที่สำคัญคืออ่างเก็บน้ำแก่งกระจานนะครับซึ่งจะรวมเอาอ่างเก็บน้ำของจังหวัด เพชรบุรีนะครับซึ่งประกอบด้วยแก่งกระจานนะครับอ่างเก็บน้ำแม่ประจันห้วยผากนะครับมารวมที่เขื่อนเพชรเขื่อนเพชรก็จะทำหน้าที่ทดน้ำนะครับเพื่อส่งน้ำเข้าคลองส่งน้ำ นะครับแล้วก็ส่งให้กับพื้นที่ชลประทานประมาณ 400,000 ไร่ส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคการเกษตรแล้วนะครับก็ยังส่งน้ำรักษานิเวศให้กับแม่น้ำปราณบุรีนะครับซึ่งช่วงปลายของแม่น้ำปราณบุรีก่อนที่จะออก ทะเลนั้นนะครับก็จะเป็นป่าชายเลนที่สำคัญนะครับแล้วก็ผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำปราณบุรีเนี่ย เพื่อไป สร้างความชุ่มชื้นให้กับอุทยานแห่งชาติ300ยอดได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นแผนที่รัฐบาลดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งทั้งจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองนั้นนะครับก็ตอบสนองในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับแหล่งน้ำที่สำคัญนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ภารกิจความรับผิดชอบหลักของโครงการ รับผิดชอบในเขต จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งหมด 8 อำเภอนะครับไล่ตั้งแต่อำเภอหัวหิน ถึงบางสะพานน้อยนะครับแล้วก็ ดูแลเรื่องอ่างเก็บน้ำขนาดกลางเนี่ย หลักๆ 8 แห่ง กระจายอยู่ทั่วจังหวัดนะครับไล่ตั้งแต่อำเภอหัวหินถึงอำเภอบางสะพานนะครับ ในส่วนของโครงการต่างๆนะครับที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ก็คือ โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย น้ำจะท่วมที่อำเภอบางสะพานและเป็นประจำทุกปีนะครับ พอก่อสร้างตรงนี้เสร็จเนี่ย ปัญหาตรงนี้ได้ ถูกป้องกันนะครับน้ำก็จะไม่ท่วมนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง โครงการก่อสร้างขนาดกลางนะครับโครงการชลประทานจังหวัด แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทองซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ขณะนี้นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนของต้นน้ำนะครับ
ลักษณะกายภาพของพื้นที่นะครับ ทางทิศตะวันตกนั้นก็เป็นเทือกเขานะครับ ตะนาวศรีทอดยาวตั้งแต่ตอนบนของพื้นที่นะครับ ไปจนถึงตอนล่าง นะครับ ในทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ราบนะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัย รวมถึงเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ ลักษณะ น้ำฝนนะครับ สภาพของน้ำฝนนั้น ตั้งแต่ พื้นที่ตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ เรามีปริมาณฝนเฉลี่ยนะครับ โดยที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 980 มิลลิเมตรต่อปี นะครับ ที่จังหวัดประจวบอยู่ที่ 1,000 มิลลิเมตรต่อปีนะครับ ที่จังหวัดชุมพรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,880 มิลลิเมตรต่อปีนะครับ และที่จังหวัดระนองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 มิลลิเมตรต่อปีนะครับ สภาพน้ำท่านะครับ ปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำนะครับ ต่อปีเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,780 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
สำหรับภารกิจหลักนะครับของสำนักงานเรานะครับ ก็จะ ก่อสร้างนะครับในส่วนของแหล่งเก็บกักน้ำนะครับ ได้แก่ อ่างเก็บน้ำที่สำคัญนะครับ ในส่วนของโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ในส่วนของต้นน้ำนะครับ เราก่อสร้างแหล่งเก็บกักน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำที่สำคัญนะครับ ก็คือมีด้วยกันอยู่ 3 อ่างเก็บน้ำนะครับ ความจุโดยรวมประมาณ 40 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ในส่วนของกลางน้ำนะครับ ก่อสร้างประตูระบายน้ำกลางคลองนะครับ แล้วก็ปรับปรุงนะครับคลองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำนะครับ ในส่วนของ ปลายน้ำนะครับ ก่อสร้างคลองผันน้ำนะครับ แล้วก็ประตูระบายน้ำปลายคลอง ที่เห็นชัดๆนะครับ ที่คลองบางสะพานเรานะครับ ก็คือก่อสร้างคลองผันน้ำนะครับ แล้วเสร็จเมื่อปี 63 แล้วก็ผ่านการใช้งานมาตั้งแต่ปี 63 ถึงปี 65 ที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำไม่ท่วมในชุมชนบางสะพานนะครับ อันนี้คือเป็นภารกิจหลักนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในแผนตัวอื่นๆครับ เราก็จะเร่งรัดดำเนินการนะครับ ให้แล้วเสร็จตามแผนนะครับ อีกโครงการสำคัญนะครับ ก็คืออ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอูนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ที่อำเภอหัวหินนะครับ ความจุโดยรวมนะครับประมาณ 10 ล้านนะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการก่อสร้างอ่างนะเพื่อเสริม อ่างเก็บน้ำเดิมนะครับที่มีอยู่นะครับ
กรมชลจัดพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 กรมชลประทานจัดพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หลังจากได้ร่วมกับกรมศิลปากรดำเนินการบูรณะซ่อมแซมพระบรมราชานุสาวรีย์แล้วเสร็จเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานณกรมชลประทานถนนสามเสนกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประดิษฐานบริเวณกลางแจ้งมาเป็นระยะเวลานาน กรมชลประทานจึงได้ขอความอนุเคราะห์จากกรมศิลปากรในการสำรวจและบูรณะซ่อมแซมตามคู่มือการดูแลรักษาอนุสาวรีย์ เมื่อการดำเนินงานบูรณะซ่อมแซมแล้วเสร็จ จึงได้จัดพิธีบวงสรวงขึ้นในวันนี้
แล้วก็มาถึงช่วงคำคมชิคๆวันนี้นะครับ ไม่ต้องยืนให้สูง ไม่ต้องยืนให้เด่น แค่ขอยืนให้เป็น แล้วไม่ล้มก็พอ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ